สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรีบจดรีบซื้อเลขเด็ดเพิ่มเติมแม่น้ำหนึ่งงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้จากที่ทราบกันดีว่าแม่น้ำหนึ่งของงดจุดธูปปู่สามงวดเพราะจะไปถือศีลขอพรปู่ไว้แบบนี้ลั่นวาจาไว้แล้วก็จะทำให้ได้แต่ถึงแม้ว่าจะงดจุดธูปปู่ก็มักจะมีแนวทางเลขเด็ดก่อนหวยออกมาเรื่อยๆอย่างที่ผ่านมาได้ชูนิ้วสี่นิ้วบอกว่างวดนี้ชอบสี่แต่จริงๆชอบสี่สี่งั้นงวดนี้เอาไปก่อนเลยสี่สี่เพราะชอบให้แล้วนะต่อมาแม่น้ำหนึ่งก็ได้ไลฟ์สดผ่านทาง เฟซบุ๊ก เผยเลขมงคลชัดๆถึงสามตัวเลขนี้คือเจ็ดสี่สามนี่เป็นเลขมงคลของตนเองมาจากเลขทะเบียนรถเก่าได้ฝันเห็นรถคันนี้เป็นรถฟอร์จูเนอร์สีขาวจึงรู้สึกว่าเลขนี้เป็นมงคลของตนเองมากและรู้สึกชอบพร้อมกับโชว์หลักฐานให้ดูว่าเป็นทะเบียนรถของตนจริงๆซึ่งใครจะเอาไปตีเป็นเลขเด็ดสองตัวตรงเพิ่มเติมก็ได้ส่วนเลขสองตัวก็คือเจ็ดสี่ เจ็ดสาม สี่สาม สี่สี่ส่วนเลขที่ชอบก็คือเลขสี่สามชอบมากก็คือเลขสี่ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ